ปลื้มนะคะ beer benja ไปออกรถกับทางบริษัทนี้ก็คือถูกใจค่ะ
รถเขาเดี๋ยวเขาก็ให้ขับมา อืมอย่าเราอย่าไปพูดอย่างนั้น
เดี๋ยวลง YouTube ให้เพราะทำช่อง YouTube
จริงดิโอ้โห
ไลฟ์สดด้วย
เออ
นี่นะครับ
ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์อันนี้ นะคะแชร์
ออกรถกับเดียรี่ของแถมจัดเต็มอยู่แล้วครับ
อ่าแนะนำได้
เงินสดหมดมีมีเท่าไรปล่อยหมด
แม่ใส่ไว้ในล็อกกลางก็ได้ค่ะ
มีเท่าไหร่ให้เต็มเลย
มีเท่าไรให้หมดไม่มีกักให้เต็มแม็กเลยครับใช่บริการส่งรถฟรีถึงบ้านด้วย
หมดเท หมดหน้าตักเลยใช่ไหมหมดหน้าตัก
แม่ไม่สบาย
ไม่คิดค่าการส่งรถนะคะส่ง
แม่ไม่สบายแม่ก็มาเจิมให้
เดี๋ยวแม่สตาร์ทรถนะครับ สตาร์ทรถได้ปะ ไม่ <laughs> ได้
สตาร์ทรถ
อ่าแม่แม่มา
แม่จะซิ่งแล้ว
มือได้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาที่ก่อน
เนี่ยแม่แม่จับกุญแจก็ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองอ่าจับจับไว้เดี๋ยวเดี๋ยวลองสตาร์ทให้
ที่ปัดน้ำฝนบีบ
แก้วเยอะยิ่งเนี่ยต่ออู่เนี่ยมันมีเศษที่เขาเชื่อม
ขึ้นปะ นั่นแหละแม่แม่บีบแต่ก็ได้นะครับ <laughs> บีบอ่าพี่บอก
บอกแม่กับแต่ตรงไหน
แต่ให้หน่อย
บีบแต่รถ
นี่เนี่ยแม่กดตรงนี้สามครั้ง
แม่
บีบได้ปะ
กดตรง อืม
เฮ้ยนี่นะหมอกันนะ
อืม
ต้อมไปเลยรถรับเงินรถรับทองเฮงเฮงรวยรวย
เดี๋ยวไปเหน็บข้างหน้า
ต้อมไปก็แล้ว
เพลงเลยเลยครับ
ต้องบอกว่าเสียง งง
ตังก็เพราะว่าแหละเดียวออกเอาออกก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นที่เปิดฝาถัง น้ำมันเอ้ยฝาถังกระโปรงเอ้ยฝาด้านหน้า
ฝากระโปรง
นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นฝาถังน้ำมัน
น้ำมัน อืม
พวงมาลัยนะครับตัวนี้ก็จะปกติเป็น แล้วก็ตัวนี้ จะเป็นที่เปิดกระจกนะครับเป็นหมุนแต่ว่าถ้าพี่ล็อก
เป็นอัตโนมือ
ใช่ถ้าพี่ล็อกถ้าพี่จะล็อก พี่ก็ล็อกดันตัวนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนกระจกเดี๋ยวเพิ่งติดฟิล์มให้
ค่ะ
ก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
เนาะ นะครับแล้วก็ส่วนประตูด้านท้าย อันนี้จะปลดล็อกอยู่
ค่ะ
แต่ว่าถ้าพี่ต้องการจะล็อก พี่สามารถเอื้อมมือไปนิดนึง ไม่ต้องยุ่งยากใช่ครับ
อ๋อ อัตโนมือแค่นี้
ก็ดัน ใช่อัตโนมือนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน ครับแล้วก็ด้านหลัง
<laughs> ล้อ ล้อจะเป็นล้อกระทะนะ
ใช่ครับ แล้วก็ด้านหลังตัวนี้ ถ้าเราจะล็อกเราก็เอากุญแจมาล็อกเนาะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าตัวนี้ก็จะเปิดอยู่แล้วไม่ได้ล็อก
ค่ะ
พี่สามารถกดแล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้
คนไม่เป็นไรแต่รถมอเตอร์ไซค์โดน
เบาะ เบาะมันจะพับได้เต็มร้อยพี่ดึงด้านข้างนะครับ
ถือพี่
ดึงด้านข้างพร้อมกันยกขึ้น
ค่ะ
เนี่ยมีเด็กน้อยพับแล้วที่นอนใส่ให้เด็ก
อ่าแล้วก็พับพับลงไปเลย
ค่ะ
อันนี้พับได้เลย
พับไปเลยให้น้องที่นอนใส่
ครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ด้านล่างจะเป็นยางอะไหล่
ไกล
นี่ค่ะ
อ๋อยางอะไร
นี่ มียางอะไหล่ให้ครับ แม่แรงประแจงัดยางมีให้หมดนะครับ
อืม
เยี่ยม
เบาะพับได้อย่างกว้างเลย
ค่ะ
เนี่ย
เอาใช่
สามารถ
เอาน้องๆพับไปได้เลย ตัวนี้พับ
ดึงดึง
ดึงสองข้างให้เท่ากัน
อืม
ส่วน น้ำมัน เป็นเป็นเครื่องเบนซินเนาะ
ค่ะ
ไอ้กันมันก็นั่งตรงนี้เองเนี่ย
อ่าเติม เติมได้ก็คือเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้ารองรับถึง อี ยี่สิบ นะครับ
ค่ะ
เติม อี ยี่สิบ ได้สบายเลย
ค่ะ
เนาะ
ก็ประหยัดน้ำมันไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่พี่ รถ อี โอฮาประหยัดน้ำมัน
ไม่ต้องกลัว เติมไปเลยเต็มถังวิ่งได้เลยไม่ต้องกลัว
อ่าเดี๋ยวจะบอกนิดนึงว่าประตูทุกด้าน
จับออกมา
มันจะค่อนข้างจะต้องใช้
จับออกมา จับออกมามาจับออกมา
ความ
มือ
แบบต้องแรงนิดนึง ครับ ยิ่งประตูด้านท้ายอ่ะ ต้องหนักนิดนึงเลยพี่ อ่าแล้วส่วนตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นป้องกัน
เซลล์ก็หล่อ
นะครับ <laughs> ตรงนี้จะเป็น
พูดก็เพราะ
ป้องกันตัวนี้ก็คือถ้ามีลูกหลานนั่งอยู่ด้านในเนาะส่วนมากจะง้างตรงนี้เล่น
อืม อ๋อ
นะครับ พี่ก็สามารถปลด
ล็อกใช่ไหม
ล็อกมาตรงนี้ได้ด้านในจะตัด
อ๋อ
อืม
การทำงานเลยนะครับ
อืม
อ๋อ
แต่ว่าด้านนอกจะเปิดได้ปกติ
ค่ะแต่ว่าเพียงแต่ safety ให้เด็ก
นะครับ อันนี้ ใช่ใช่ครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะตั้งเป็น
อืม
standard ไว้ก่อน เนาะ
อืม
นะครับ คลายล็อกกับล็อกตัวนี้
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็ป้องกันได้อีกอย่างหนึ่ง
อืม บางทีเด็กมันชอบง้างไงใช่
ใช่ครับ เนี่ยด้านหลังเดี๋ยวจะเน้นนิดนึงนะครับสำหรับรุ่น
ใช่
Celerio
อืม
นะครับ ก็พยายามให้ลูกค้าปิด แรงๆนิดนึงหนักนิดนึงนะครับ
อ่า
อ๋อ
ถ้าอ่าถ้าประตูด้านใดด้านหนึ่งไม่ไม่สนิท ตัวเนี้ยกุญแจอ่ะก็คือเหมือนแบบจะล็อกไม่ได้ประตูอ่ะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นอัตโนมืออยู่แล้วนะครับ มันจะอ่าอาจจะไปทำให้พวกอะไรแบบไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ แบตเสื่อมหรืออะไรอย่างเงี้ย แบตหมดอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันปิดไม่สนิทนะ
อ๋อ อ๋อมันเป็นแบบหมุนเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ย
เดี๋ยวจะบอก <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าอย่าเพิ่ง
บอกว่าอย่าเพิ่งหมุน
ลืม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 โทษที
อย่าเพิ่ง
มันเจ็บ
<laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าอย่าเพิ่งหมุน
โทษทีมือ อืมมือมือมือ
ครับ เดี๋ยวเพิ่งเอาภาพติดฟิล์ม
เจ๊ เจ๊สมอนเด็กดื้อนี่
เดี๋ยวเพิ่งเอาภาพติดฟิล์มนะครับ
เจ๊สมอนเด็กดื้อ
สักอาทิตย์หนึ่ง ก็ด้านหน้าเดี๋ยวมาดูด้านหน้า
นี่ค่ะ
นะครับ ตัวนี้ถ้าพี่เปิดฝาอ่ะถ้าพี่เปิดไอ้นั้นพี่ก็ดันดันนิ้วมือนิดนึงนะครับดันขึ้นแล้วก็ฝากระโปรงก็จะเปิด
อุ้ยฝาครอบ ถูกใจทั้ง
อ๋อดีกว่าขี่มอไซค์อะพูดถึงอะ
ครับประหยัดอยู่
อืมใช่
ประหยัดแล้วก็กันแดดกันฝนด้วย
เพราะว่ามอไซค์เดี๋ยวนี้ก็ส่งแพงอยู่นะสามพันสองสามพันแปดที่ราคา
ใช่ครับ ใช่
เห็นไหมไอ้อะไรเอ็มสแลชยังยังส่งทั้งสามพันกว่า
นะคะ โอ้แต่ด้าน ด้านล่าง
ใช่
แล้วนะ
ด้านล่างจะโล่งนะคะ
ของเดี๋ยว เดี๋ยวก็ขับเอ็มสแลนโอ้โหส่งแบบหนักมาก
อืม อ่า
ด้านล่างจะโล่งนะคะ
ใช่ครับด้านล่างจะโล่ง
เหมาะ เหมาะสำหรับแมวขึ้นมานอนได้
ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ทำความสะอาดง่ายครับ
อืม
อ่าเขาจัดเครื่องมาวางเครื่องมาแบบไม่อึดอัดไม่แน่นนะครับ
ใช่
อืม
ตัวนี้ก็ทำความสะอาดง่าย
ถูกใจฝาครอบเนี่ยเพราะว่าสวิตช์จะไม่มีฝาปิด
ใช่ฝาครอบตัวนี้มันป้องกัน อืม
ใช่
ทำไมมันถึงข้างล่าง ตัวนี้ก็จะเป็นหม้อกรองแล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำยาฉีดนะครับตัวนี้ก็คือมันจะมี
อันน้ำมาเติม
ตาเอ้ยมันจะมีให้บอกเนาะว่าเติมเท่าไหนใช่ครับตัวนี้จะ
เติมได้เท่าไหร่
อืม
มีบอกแต่เดี๋ยวก็เติมมาให้ปกติอยู่แล้ว
ที่เราต้องดูแลเลยก็คือเติมตัวนี้
ก็คือใช่หม้อน้ำ
เนาะ
หม้อน้ำหม้อน้ำหม้อน้ำอ่ะส่วน
หม้อน้ำในสำคัญที่สุดเลย
ใช่ตรงนี้ครับเป็น
อะไรก็ช่างนะหม้อน้ำมาสำคัญที่สุด
เป็นหม้อพัก ใช่ครับอันนี้จะเป็นหม้อพักเนาะ
อะไรมีผู้ชายอยู่เต็มบ้านไม่ต้องกลัว
นะครับ อันนี้เป็น
มีช่าง
พยายามอย่าเปิดตรงนี้
โหไม่ได้เลยคนบ้านเนี่ย
อย่างนี้ดีกว่า
เรื่องรถนี่โอ้โห
พยายามห้ามเปิดตรงนี้ดีกว่า มันจะอันตรายครับตรงนี้
คัน
อะไรนะพูดมัน
หม้อน้ำ
แล้วแต่รถลากเหล็กที่จอดอยู่ตรงนั้น
ตัวนี้เป็นหม้อน้ำคืออันนี้เป็นหม้อน้ำหม้อน้ำสำรองตัวนี้เป็นหม้อน้ำหลัก ครับถ้าจะอ่าสำหรับตอนเช้าอย่างเงี้ยพี่ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องยังไม่ได้เปิดเครื่องพี่สามารถเปิดดูตรงนี้ได้
อันนั้นแปดปีแล้วน่ะ อันนั้นได้แปดปีแล้วน่ะ
เนาะแต่เดี๋ยวไม่แนะนำให้เปิดตรงนี้เพราะว่ามันจะทำให้แรงดัน
วิ่งได้แสนโล
ร้อน
น้ำดันขึ้นพุ่งขึ้นมันจะอันตรายนิดนึง
ตัวนี้จะไม่มี
ใช่ครับจะไม่มีตัวนี้แผงแผงกันความร้อนจะไม่มี
จะโล้นโล้นโล้นใช่ใช่เพราะว่าเขามีฝาครอบอยู่
ครับ จะเป็นแบบนี้ใช่เลยครับ
จะเอาเงินไปติดเขา
นี่นะคะใครสนใจก็ติดต่อ
โอเคอยู่ ใช่ครับติดต่อเดียได้นะครับ
เดี๋ยวจะทิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทร
ครับก็สำหรับเดียนะครับก็อยู่ที่อ่าโชว์รูมซูซูกิสุโขทัยนะครับก็ลูกค้าท่านใดนะครับถ้าสนใจนะครับคิดจะออกรถยนต์ซูซูกิทุกรุ่นนะครับก็อย่าลืมทักหาเดียนะครับบริการจัดส่งรถฟรีทุกจังหวัดเลยนะครับอ่าของแถมส่วนลดของแถมเยอะแน่นนะ
<laughs>
ครับก็เดี๋ยวเดียทิ้งเบอร์ไว้แล้วกันนะคะเผื่อมีลูกค้าเข้ามาดูและสนใจเนาะนะครับ
บอกได้เลยก็ได้นะ
ครับก็เบอร์ช่องทางการติดต่อนะครับก็จะเป็นเบอร์โทรเดียเลยนะครับศูนย์
เออ
แปด หก สาม ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม เก้านะครับหรือเป็นเฟซก็ได้ครับหรือเป็นเพจก็ได้ซูซูกิสุโขทัยบายเดียนะครับ
โอเค
โอเค
พูดง่ายพูดเพราะหล่อด้วย
อันนี้เจ๊สมรเด็กดื้อนะครับ